Thai Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้ วันนี้นะครับเราจะมาลอง Run ANOVA ในโปรแกรม JAMOVI กัน ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค ขั้นแรกเราไปที่ขีดสามขีดตัวนี้ จากนั้นไปที่ Special Import นะครับ เรียบร้อยแล้วเราไปที่ Browse ก็ให้เราทำการ Browse ไฟล์ที่เก็บไว้ในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ ตัวอย่างนี้ขอใช้เป็นไฟล์ดิบข้อมูลดิบที่มาจาก SPSS ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาสอนการคีย์ข้อมูลดิบตรงเข้าสู่ JAMOVI เลยนะ วันนี้ขอตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะครับ คลิก Open มานะครับ หลังจากนั้นก็จะมาโผล่ในนี้เห็นไหมครับ จะมาขึ้นมีข้อมูลตรงนี้แล้ว ซึ่งตัวไฟล์เนี่ย ไฟล์ตัวอย่างเนี่ยเป็นไฟล์ของ ANOVA อยู่แล้ว นั้นผมก็จะมีข้อมูลอยู่ สอง ตัวหลักๆ ก็คือชื่อตัวแปรว่า atmosphere แล้วก็ตัวแปรว่า tall โดยที่ตัวแปร tall เนี่ยเป็นความสูงของต้นไม้ ส่วน atmosphere เนี่ยเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเล ซึ่งถ้าดูคร่าวๆเห็นไหมครับ จะมีอยู่สาม choice เห็นไหมแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย สี่ร้อยถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวอย่างนี้มี สามสิบ เคสนะครับ โอเค ในแต่ละเมนูมีอะไรบ้างนะครับ เรามารันเร็วๆ ตัว variable ก็จะเป็นการบอกว่าในไฟล์นี้มีอะไรบ้าง ดังนั้นตัว เอ บี ซี เนี่ยคือตัวที่เราไม่ใช้ เห็นไหมตัวตัวที่มันมันมันยังไงอ่ะ มันมาอัตโนมัติอ่ะกับกับโปรแกรมเราก็ลบลบทิ้งได้ เพราะมันไม่ใช่ที่ที่เราคีย์ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มคีย์ใหม่เราก็ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรได้นะครับ ตัว Data ก็ก็คือตรงเมื่อกี้ที่บอกว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีการเรียกว่า adjust หรือว่า edit ได้ เช่นมีเพิ่มเข้าไปนะ อาจจะเป็นเนี่ยเพิ่ม data เพิ่ม variable หรือว่าทำการ compute หรือทำการ transform ก็มาจัดการตรงนี้ได้นะครับ ในฝั่ง analyze ก็แน่นอนเป็นการวิเคราะห์เหมือน analyze ใน SPSS นะครับ แล้วก็ edit ก็จะเป็นการ edit เกี่ยวกับผลลัพธ์ output ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ออกก็เลยอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับ โอเค เราไปที่ analyze เลย จากนั้นไปที่ ANOVA ตัวนี้ อ่ะ เราเอาง่ายๆเลย อันบนสุดนี่แหละ one way ANOVA นะครับ คลิกเลย จากนั้นปุ๊บ เห็นไหมครับ หลักการของ JAMOVI ง่ายมากก็คือว่าฝั่งซ้ายก็จะเป็นการบอกตัวแปรนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นการบอกคำสั่ง เห็นไหมครับ จะมีคำสั่งโผล่มาทางด้านซ้าย และทางขวาก็จะเป็นผลลัพธ์ result เลย ดังนั้นตรงเนี้ยตารางฝั่งขวาจะว่างๆอยู่ เพราะว่ายังไม่มีกดอะไร ยังไม่มีการกดอะไรนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มเลย ตัวแปร tall คือระดับความสูง เราเอาไว้ที่ dependent variable แล้วก็ตัวแปร atmosphere คือ choice ใช่ไหม จากระดับน้ำทะเลก็ไว้ที่ grouping variable คล้ายๆ SPSS นะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยหลักการตรงนี้ ดังนั้นพอเรากดแล้วปุ๊บ เห็นไหมจะขึ้นค่า F มาก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ p value น้อยกว่าจุดศูนย์ห้า มันได้จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็แน่นอนเราเราตอบตอบได้เลยว่า โอเค ข้อมูลชุดนี้มีความแตกต่างกัน แต่ยังไม่รู้ว่าระดับน้ำทะเลช่วงไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เราก็จะมากดอื่นๆ เพิ่มเติมทีละตัวทีละตัวไปเรื่อยๆ หรือเราจะกดมันทุกตัวก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะ ตัวนี้มีอะไรบ้าง เราลองกดนะ descriptive table แล้วก็ descriptive plot นะครับ อ่ะ descriptive table ก็คือเป็นตารางพรรณนาทั่วไปอ่ะ เหมือนใน SPSS ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับว่าบอกว่าณระดับความสูง เอ่อ ณ ระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ย แต่ละ choice เนี่ย เออ มีค่าเฉลี่ยของความสูงของต้นไม้เนี่ยเท่าไหร่ ห้าสิบหก สี่สิบหก สามสิบหก ใช่ไหมครับ นี่คือระดับความสูงเฉลี่ยที่ที่ปรากฏ แล้วก็ plot เนี่ยก็เป็นการแจกแจงให้เห็นเห็นไหมว่าณระดับนี้นะระดับความสูงไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ส่วนใหญ่แล้วนี่ความสูงของต้นไม้ประมาณ ห้าสิบ กว่ากว่า ห้าสิบห้า up ใช่ไหมพอระดับตรงกลางไม่เกิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อย ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ซึ่งก็ตรงกับค่าเฉลี่ยในตารางนี้นะครับอ่ะต่อมามีอะไรบ้าง มาดูตรงนี้ assumption check นะครับ เราลองเช็คอันนี้ก่อน normality test ก่อนเลย ก็จะโผล่ขึ้นมาให้ข้างบน มันอาจจะแบบไม่ได้ลำดับเป๊ะนะ มันมีการวางไว้แล้วว่าตรงไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บ มันก็จะโผล่ขึ้นมา เราก็ต้องไปไล่ดูเอานะครับอ่ะตัว Shapiro Wilk บอกว่า P ได้จุดศูนย์สอง ก็คือยังน้อยกว่าจุดศูนย์ห้า นั่นหมายความว่าณข้อมูลชุดนี้มีการแจกแจงไม่ไม่เป็นปกติถูกไหมอ่ะดังนั้นข้อมูลชุดนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่กับการเอาไปรัน ANOVA ต่ออ่าทีนี้แต่ถ้าเกิดเรารันใน SPSS เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งก็คือ Kolmogorov นะครับ ตัวนั้นอาจจะผ่านก็ได้นะอ่ะก็ดังนั้นก็ต้องไปเคลียร์ข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ต่อมา homogeneity test นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ test Levene test นะครับ เป็นการ test ความแปรปรวนนะครับว่าว่าตัวข้อมูลชุดนี้มีความแปรปรวนหรือไม่นะ ซึ่ง p เท่ากับจุดเก้าเก้าหก มากกว่าจุดศูนย์ห้า ก็บอกว่าโอเค ข้อมูลชุดนี้มีความแปรปรวนเท่ากันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะไปต่อที่ post hoc นะครับ ต่อมาเราลองรัน คิว คิว plot นะ คิว คิว plot ให้อะไรบ้าง ก็ให้เหมือนเป็นการใช้กราฟในการช่วยดูว่าข้อมูลชุดนี้มีการแจกแจงเป็นปกติหรือไม่นะครับ โอเค ต่อมา option อันที่ สอง จะเป็น post hoc test นะครับ ใน SPSS เนี่ยใช้คำเดียวกันนะ แต่จะมีตารางเสริมชื่อว่า multiple comparison นะครับ ซึ่งความหมายเดียวกัน ทีนี้อ่ะแล้ว post hoc test เราใช้อะไรบ้าง เมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหม เราดูดูจากตรงนี้แล้วว่า homogeneity of variance เนี่ยได้มากกว่าจุดศูนย์ห้า แปลว่ามีการแจกแจงเป็นโค้งปกตินะครับ เราก็จะมาเลือกที่ equal variance assume ก็จะเป็น Tukey นะครับ ซึ่งใน JAMOVI ดันมีแค่ให้เลือกแค่สอง choice อันนี้เนาะแต่ตัว SPSS เนี่ยมีให้เลือกเยอะกว่านี้ เราจะคุ้นชินอะไร Scheffé แอล เอส ดี แล้วก็ Bonferroni เนาะแต่ตัว JAMOVI ไม่มีไม่ปรากฏให้อ่าดังนั้นในเรียกว่า default ของ JAMOVI ไม่ปรากฏให้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว flag อันนี้ flag significant comparison อยู่ตรงนี้ข้างล่างนะก็คือตาราง post hoc test ตัวนี้ ก็คือไอ้จุดเนี่ยไอ้ดอกจันเนี่ยก็คือติ๊กบอกว่าคู่ไหนมีความแตกต่างกันบ้าง ก็จะดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือเป็นคู่ไม่เกิน พันสองร้อย กับไม่เกิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ไม่เกิน พันสองร้อย ก็คู่กับไม่เกิน สี่ร้อย แล้วก็คู่ไม่เกิน แปดร้อย กับไม่เกิน สี่ร้อย ก็คือมี สาม คู่นั่นเอง มันมีสาม choice ก็มี สาม คู่นั่นแหละ ก็คือทุกคู่มีความแตกต่างกันหมดนะครับ เอาล่ะ โอเค นี่ก็ขอจบตัว JAMOVI ในตัวในการรัน เอส พี เอ่อโทษทีในการรัน ANOVA ไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาต่อในประเด็นปลีกย่อยอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากไว้นะครับ ใครอยากจะเรียนสถิติพื้นฐานออนไลน์ก็สามารถเข้าไปเรียนในช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากปรึกษาอะไรก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ